สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม มื้อนี้เฮามาอยู่ที่ห้วยลำพอกนะครับ ห้วยลำพอก อำเภอศรีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ จะเป็นห้วย เป็นอ่างเก็บน้ำชลประทานนะครับ สิออกจากทางอำเภอศรีขรภูมิประมาณ 10 กว่าโลนะครับ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำฝายน้ำล้นนะครับ แต่บ้านเฮาก็เอิ้นว่าสายน้ำล้น น้ำล้นนะครับ กับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ กับช่วงเวลา 4 โมง 19 นาทีนะครับ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงยามแลงครับ ห้วยแถวบ้านเฮาเนาะครับ ตรงไปนี่ก็สิไปทางเส้นของพื้นที่ระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้เฮาก็สิเป็นทางลงนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นส่วนของ ตรงเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ฝายที่ปกติเวลาน้ำมาตรงนี้ก็ท่วมเลยนะครับพี่น้อง ตรงนี้จะท่วมสูงเกือบพุ้นแล้วครับ ตรงสะพานข้างบนนะครับ ตอนนี้น้ำบ่ทันหลายปานใดครับ ช่วงนี้ ฝนยังบ่ทันตก ก็ประมาณเดือนกันยานะครับ สิงหากันยานะครับ น้ำสิขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตรงในส่วนของสะพานนะครับ สะพานนี้ก็สิมีแต่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล่นได้นะครับ บรรยากาศ โอ้ ลมเย็นสบายครับช่วงนี้ ช่วงยามแลงครับ จะเป็นเส้นทางระหว่าง ของอำเภอศรีขอรภูมิกับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นเขาทางอำเภอปรางค์กูไป นี่ก็ฝั่งของทางอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ คนสัญจรหลายครับช่วงนี้ เย็นสบายครับ อีกจักหน้อยแล้วครับช่วงประมาณ เดือนหนึ่ง2 เดือนนี่แหละครับน้ำก็สิขึ้นสูง ไหลท่วมตรงนี้เลยนะครับแล้วสิไหลออกไปทางพุ่นนะครับพี่น้อง นี่ครับสิไหลออกไปทางนี้นะครับ แถวบ้านเฮาสิเอิ้นฝายน้ำล้นนะครับ บรรยากาศยามแลง ครับ ห้วยลำพอกนะครับ เป็น ฝายน้ำล้นเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดน้อยนะครับอันนี้ก็สิไหลไปเรื่อยทางพุ่นแล้วครับ ออกไปทาง อำเภอสำโรงทาบนะครับ ไหลไปทางพุ่นอำเภอสำโรงทาบเข้าไป ไปเรื่อยๆก็ ต่อเนื่องก็สิเป็นอำเภอห้วยทับทันนะครับ อำเภอห้วยทับทันของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ออกพุ่นแล้วครับไปน้ำชีพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ กับ ห้วยลำพอก พี่น้อง ท่านใดอยู่ใกล้ๆก็มาเบิ่งได้ครับ บรรยากาศธรรมชาติครับ รถก็แล่นหลายครับ รถน้อยรถใหญ่ก็มีครับ โอ้งัวผู้ใดเนาะพี่น้องคืองามแท้วะ โอ้คือมีแต่งัวงามๆเนาะบาดนี้ การเลี้ยงวัวก็ กินหญ้าตามธรรมชาติทั่วไปนะครับแถวบ้านเฮา แต่เดี๋ยวนี้คนก็เริ่ม เลี้ยงมีการ ปลูกหญ้า ไว้ให้วัวกินเอง อาจสิบ่ได้เลี้ยงธรรมชาติกันคือแต่ก่อนแล้วนะครับพี่น้องเสมอนี้ อ่ะพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง นี่เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับ นี่เป็นน้ำของ อีสานบ้านเฮานะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ